สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผม เช่นเคยนะครับผมสำหรับ BOBO Channel นะครับผมวันนี้ก็ พานานามาตกปลาสายคลองธรรมชาติเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ มา test เหยื่อนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับก็บ่ายสองกว่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวมีผลงานยังไงให้นานาได้รับชมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยนะครับผมจัดไปครับผม สำหรับบรรยากาศหน้าหมายนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผมบรรยากาศดีนะครับวันนี้แดดไม่ค่อยแรงนะครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นผลงานกันเลยนะครับผมว่าจะมีตัวให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผมจัดไปครับ ลุ้นกันนะครับว่าจะอยู่ตัวหรือเปล่านะครับอ๋อ แรงด้วยนะครับผม มาแล้วครับนะนะแต้มแรกนะครับผม ปลานิล ก็ไซส์จิ๋วนะครับผมถือว่าโอเคนะครับผมจัดไปครับเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผมแต้มแรกมาแล้วนะครับผม เพิ่งเปิดชิปไปนะครับผมประมาณห้าถึงสิบนาทีนะครับผมจัดไปครับผม เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยครับนั่นนะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ลงเบ็ดอยู่ที่สี่คันนะครับผมลงเบ็ดสี่คัน นะครับผม ก็ บรรยากาศก็ดีนะครับผมวันนี้บรรยากาศดีลมเย็นนะครับผมลมเย็นก็คือแดดแดดไม่แรงนะครับนั่นนะ นะครับผมบรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมายป่ากล้วยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นคลองเปรมนะครับผม ก็เดี๋ยวรอลุ้นผลงานกันเลยนะครับว่าตอนเย็นว่าจะมีตัวให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวจัดไปลุ้นๆไปพร้อมกันนะครับผมจัดไปครับนานะ แต้มที่สองครับ เป็นเป็นสายขาวนะครับผมปลาขาวน้อยเดี๋ยวไปทอดนะครับผม จัดไปครับ มาอีกแล้วครับนะนะนะครับผมปลานิลนะครับผมใส่ลูกเกิดนะครับผม เริ่มมาแล้วครับลูกเกิดเริ่มมาแล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะมากินเหยื่อเยอะนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผมสนุกสนุกครับผม เฮ้ยมีไซส์ใหญ่ ไม่รู้จะได้ตัวขึ้นมาหรือเปล่าครับนะ เป็นชักเกอร์ครับโอ้โห ประหลาด นึกว่าปลานิลนะครับผมดึงอย่างแรงที่ไหนได้เป็นสัตว์ประหลาดนะครับนั่นนะ เอาสักเหนื่อยเลยนะครับ จัดไปครับเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยครับนั่นนะ มาแล้วครับท่านนะปลานิลไซส์สวยๆนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับผม พอดีปลากินก็เลยวิ่งไปวัดปลาก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวเปิดกล้องให้ดูทีหลังนะครับตัวไซส์สวยๆนะครับท่านนะ ปลานิลนะครับผมไซส์คลองเปรม ถือว่าโอเคนะครับผมกินเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจัดไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับผมจัดไปครับผมไซส์สวยครับ มาอีกแล้วครับนะนะขันเดิมครับผมไซส์เดียวกันเลยครับผมไซส์สวยมากครับผม อันนี้ไซส์นี้ถือว่าโอเคนะครับผม สามสี่ตัวนะครับผม พอได้ย่างได้ทอดนะครับผม ก็ถือว่าสวยนะครับผมจัดไปเรื่อยๆครับนะจัดไปครับผม ไซส์ดีมากเลยครับ มาอีกแล้วนะครับนั่นนะใช้ลูกเกิดนะครับผม ปั้นเหยื่ออยู่ยังไม่เสร็จเลยนะครับผมกินอีกแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเริ่มจะมาทีๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆครับสนุกสนุกกันครับผม จัดไปครับนะนะเดี๋ยวปั้นเหยื่อต่อก่อนนะครับผม จัดไปครับนะนะใสสวยครับผมไปเรื่อยๆครับผมแต้มดีนะครับผม นะครับ ถือว่าปลาไว้ทอดนะครับผมจัดไปครับ มาอีกแล้วครับนั่นนะแต้มสวยๆนะครับผม ก็ ช่วงนี้แดดเริ่มออกนะครับผมปลานิลก็เริ่มกินเหยื่อแล้วนะครับผม เมื่อกี้ตอนที่มาครึ้มๆนะครับผมเพิ่งลงเบ็ดนะครับนี่ก็ถือว่ากินเรื่อยๆนะครับผม ไม้นี้ไม่ผิดหวังนะครับผม พอได้วัดนะครับผมพอได้หายคันมือนะครับนั่นนะจัดไปครับผมแต้มสวยๆครับ เป็นตะเพียนนะครับผมตัวใสสวยอยู่นะครับผมตะเพียนเนาะ ตัวเล็กๆนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวก็เอาไปทอดนะครับผม ตกได้วันนี้ทุกตัวนะครับผมก็จะเอาไว้ทอดกินนะครับเวลาไปทำงานนะครับผมหรือว่าไว้ ทอดกินกับข้าวนะครับผมจัดไปครับนะนะ สวัสดีครับนานักตกปลาทุกท่านนะครับผมมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็คือ พอดีมีเวลาจำกัดนะครับเพราะว่า ต้องพา เมียไปทำธุระนะครับผม ต้องขออนุญาตปิดคลิปท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเพราะว่า ก็ใช้เวลาตกเป็น ไปประมาณสองชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นผลงานกันเลยนะครับว่าในสองชั่วโมงเนี่ยผมจะมีผลงานให้นานะได้รับชมกัน มีแต้มเยอะไหมนะครับผมปลาเล็กปลาน้อยปะปนกันไปนะครับเดี๋ยวรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวลุ้นผลงานกันเลยนะครับเดี๋ยวเอาลงไปเอามาให้ดู มาแล้วนะครับนานะสองชั่วโมงนะครับผมก็ถือว่า ได้ตัวนะครับผม ให้นานาได้รับชมนะครับผมไม่ได้เยอะ นะครับผมแต่ว่าก็พอได้ลุ้นนะครับผม นะครับ นะครับผลงานของเรานะครับผมเดี๋ยวดูภาพนิ่งกันเลยครับ เนี่ยครับผม ผลงานภาพรวมนะครับสองชั่วโมงก็ถือว่าไม่แห้วนะครับผม จัดไปครับเวลาน้อยนะครับผมต้องขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆสำหรับ BOBO Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับจัดไปครับผมขอบคุณครับ